PangponShare
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangponJees นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองกินเจ้ามาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ หรือว่ามาม่าเผ็ดมาเลเซียนั่นเองที่เขาเรียกกันเนาะ นี่ตรงนี้นะคะมันก็จะมีเอ่อแถบบอกระดับความเผ็ดอยู่นะ ซึ่งมาม่าตัวเนี้ยเผ็ดอยู่ที่หนึ่งล้านเลย คือแบบ แค่เรากินส้มตำเรากินมาม่าเผ็ดเกาหลีธรรมดาแล้วก็จะแย่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นยังไงก็ รอดู คือจะบอกว่าอันนี้นะคะ มันก็เป็นกระแสที่ผ่านไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ซึ่งเราก็เพิ่งจะได้มาลองกินนะคะ เนื่องจากเราไม่มีเวลาแล้วเราก็หาสรรหาเจ้าตัวนี้ไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะไปซื้อมาจากที่ไหนเนาะวันนี้เนี่ยก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาทดลองกินมาม่าเผ็ดตัวนี้กัน คือที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคลิปทุกคนก็อาจจะเห็นใช่ไหมว่าปอนอาจจะทำคลิปที่แบบมันมีประโยชน์มันมีสาระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เราก็เลยแบบเอออยากคลายเครียดอยากแบบทำคลิปที่แบบมันไม่มีสาระดูบ้างนั่นก็คือคลิปกินนั่นเอง โอเคงั้นเดี๋ยวปอนขอตัวไปลวกเส้นนะคะแล้วก็ไปเออทำเจ้าตัวนี้ก่อน นี่นะคะก็จะมีที่เปิดอยู่ตรงนี้ เออก็จะแกะออกมา โอ้ โอ้ ทุกคนมันขาดอะ คือเรารู้สึกว่าไอ้ กาวหรือว่าซีลตรงเนี้ยมันแน่นนะแต่ว่า อะไรนะฝามันอะคือมันขาดง่ายมากเลยอะ ฉันต้องไปแกะนะ นี่ทุกคนพอเราเปิดมานะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะเหมือนมาม่าทั่วไปเลยก็จะมีนี่จะเป็นส้อมแต่ว่าส้อมเหมือนแบบนี่ไง ส้อมมันจะแบบหักด้านข้างเอาอะเอียงข้างแต่ถ้าเกิดเป็นมาม่าธรรมดาแบบมาม่าไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบเป็นส้อมที่แบบมันพลิกอะแบบหักหักลงมาเลยแต่อันนี้มันจะเป็นแบบส้อมที่แบบมันเป็นด้านข้างอะ เฮ้ยคือใส่แล้วใส่เลยนะมันแบบมันพับเก็บไม่ได้อะก็คือใส่แล้วก็คือใส่เลยโอเคก็จะเป็นส้อมประมาณนี้แล้วอันนี้ก็จะมีนี่นะคะก็จะเป็น นี่น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะหรือว่าซอสที่มันเอาไว้ทำให้มันแบบเผ็ดๆอะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเส้นมาม่าเส้นมาม่าก็จะเป็นสีแบบสีเข้มๆนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวปอนขอตัวไปลวกเส้นมาม่าก่อนละกันเนาะ โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปใส่น้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยรอประมาณสี่นาทีเนาะ ก็รอให้เส้นมันอืดนะคะแล้วเราก็จะเทน้ำทิ้งเนาะแล้วก็เอาแต่เส้นมันเนี่ยมาใส่ซอสนะคะหรือว่าซอสเครื่องปรุงนั่นเอง ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะก็ครบสี่นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำออกเนาะแล้วก็แยกเส้นมันไว้ มาแล้ว แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเทน้ำออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นมาใส่จานนะคะ เราจะได้กินง่ายๆเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นของเขานะคะ ก็จะเป็นเส้นแบบมีความหนุบๆนะคะ เป็นเส้นสีดำๆเนาะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เทเจ้าซอสพริกเผ็ดตัวนี้ลงไปเลยนะ โห กลิ่น กลิ่นคือคล้ายๆซอสพริกเกาหลีอะซอสพริกในมาม่าเผ็ดเกาหลีอะ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูรสชาติกันนะว่ารสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่เห็นมีแต่คนบอกว่าเขามันเผ็ดกว่านะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเผ็ดกว่ามากเลยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองดูนะคะว่าเขาเนี่ยจะเผ็ดขนาดไหนนั่นเอง นี่ เห็นปะ เราก็จะใส่ไปหมดเลยเนาะ นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่ซอสพริกเผ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ โอเค เราจะมาเริ่มนับถอยหลัง แล้วก็ เอาเข้าปากคำแรกกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเข้าไปก่อน โอเคทุกคน เรารู้สึกว่าคำแรกเผ็ด คือเผ็ด อันนี้คือแค่คำแรกนะ คำแรกก็คือรู้สึกเผ็ด แต่ยังรู้สึกได้อีกนะ ยังเผ็ดได้อีก โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อกันคำที่สอง โอเค คำนี้เอาคำใหญ่เลยนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เส้นอะเส้นมันนุ่ม ก็คือเส้นมันนุ่มมาก แล้วก็ โดยรวมแล้วมันอร่อยนะ คือมันอร่อยแต่ว่า อร่อยแบบเผ็ดอะทุกคนเข้าใจไหม อร่อยแบบเผ็ด เผ็ดทรมานอะ <laughs> ก็คือความทรมานที่อร่อยนะคะ เราก็จะมากินให้หมดเลยเนาะ สาม สอง หนึ่ง <sighs> คือเราไม่ใช่คนที่แบบกินเผ็ดได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะเข้าใจไหม เราเป็นคนที่แบบ ก็คนธรรมดาคนนึงทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าก็ชอบกินเผ็ดเหมือนกันนะแต่ก็ ถามว่ากินเผ็ดมากไหมก็ไม่ได้กินเผ็ดมากขนาดนี้ โอเค มาต่อกันให้หมดนะ ให้ดูใกล้ๆ โอเคไปต่อค่ะ ไม่ไหวแล้วขอน้ำก่อนนะ โอเคมาต่อกันให้หมดแล้ว น้ำตาอยู่เออ หมดแล้ว
Five minutes later.
สุดยอดเลย โอเค คือเรายอมแล้วนะคะ ถามว่าจะกินอีกไหมบอกเลยว่า ไม่ เราจะไม่กินอีกแน่นอน สาบาน คือจะบอกว่าความรู้สึกแรกที่เรากินเข้าไปนะคะก็คือ คำแรกที่เรากินเข้าไปอ่ะ เออเรารู้สึกว่ามันอร่อยนะคือเส้นอ่ะมันนุ่มด้วยความมันที่มันเป็นเส้นแบบ อาจจะเป็นเส้นของมาเลเซียนะคะหรืออะไรเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นเส้นสีดำด้วยเนาะคือเรารู้สึกว่าเส้นอ่ะมันเหนียวนุ่มแล้วคือแบบมันกินอ่ะมันอร่อยมาก แต่มันก็ปนไปด้วยความเผ็ดนะคะคำแรกนี่อาจจะยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่พอเราได้กินไปสักพักนะคะ ก็รู้เรื่องเลยทุกคนตอนที่กินอยู่นะคะก็เหมือนตอนที่เรากินมาม่าหรือเรากินส้มตำอ่ะทุกคนเป็นปะเวลาที่เรากินอยู่อ่ะ เรากำลังจะกินใช่ไหมเราก็ยังอยากกินอีกเรื่อยๆอ่ะเรารู้ว่ามันเผ็ดก็จริงแต่มันก็อร่อยอืมแล้วเราก็กินอีกเรื่อยๆนะคะจนมันหมด แต่พอมันหมดปุ๊บนะคะทุกคนคือแบบรู้เรื่องทุกคนน้ำหูน้ำตาน้ำมูกนี่คือมาแบบมาเต็มมากคือมันไหลออกมาเองไงทุกคนเข้าใจไหมคือเราไม่ร้องไห้เราไม่ได้เศร้าอะไรเลยนะอืม อร่อยนะคะแต่ว่าเผ็ดโอเคก็ต้องยอมเขาแหละเขาบอกว่าความเผ็ดระดับหนึ่งล้านนะคะโอเคเราให้สิบล้านเลยอะ อืมก็ในแบบฉบับของเรานะอันนี้ก็น่าจะเผ็ดสุดๆละมั้งที่ตั้งแต่เคยกินมานะคะ ปอนจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะในการกินอาหารที่มันเผ็ดๆอ่ะคือเวลาเรากินอ่ะ เราอย่าทำให้อาหารอ่ะมันโดนริมฝีปากคือถ้าเกิดเราทำให้อาหารมันโดนริมฝีปากใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบแสบแสบที่ริมฝีปากอ่ะเข้าใจไหมมันจะเผ็ดร้อนแสบนะคะตรงแบบริมฝีปากเออคือข้างในปากเราจริงๆอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะอย่างตอนเนี้ย คือข้างในปากอ่ะคือปอนไม่เผ็ดแล้วนะแต่ว่าที่ยังแบบรู้สึกอยู่ก็คือตรงริมฝีปากนะคะนั่นแหละทุกคนถ้าเกิดอยากกินอาหารอะไรที่มันเผ็ดๆได้นานนะคะก็พยายามอย่าให้มันโดนริมฝีปากก็เป็นไปได้ก็อ้าปากกว้างๆนะคะแล้วก็แบบงับไปเลยนะคะก็ไม่ต้องให้มันโดนริมฝีปากแล้วก็จะกินอะไรที่มันเผ็ดได้เยอะแล้วก็กินเผ็ดได้นานหน่อยเนาะใครอยากให้ปอนทำคลิปนี้นะคะคลิปแบบนี้คลิปทรมานตัวเองคลิป challenge นะคะหรือว่าคลิปกินแบบนี้มาอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะ อืมก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ไร้สาระที่สุดตั้งแต่ที่เราทำมาแล้วเหรอเนาะ <laughs> ก็ทุกคลิปนะคะก็จะเป็นคลิปที่แบบมีสาระแบบเป็นทางการอะไรกันหมดเลยนะคะวันนี้ก็นั่นแหละทุกคนก็ไม่มีสาระอะไรเลยนะคะได้แต่สาระความเผ็ดนะ <laughs> โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ปอนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย